มันมีรายงานว่าทางประธานธิบดีทัมเขาอยากเป็นตัวกลางในการที่จะลงนามยุติเรื่องของสันติภาพของเรากับกัมพูชาคนที่พยายามจะมาเป็นตัวกลางนี่ก็ต้องถือว่าเขามีเจตนารมณ์ที่ดีแต่ว่าคู่สัญญาของเราก็ต้องปฏิบัติตามความต้องการของเราเพราะเราเป็นผู้ฝ่ายที่ถูกลุกรานเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำแล้วเราก็ได้พูดออกไปชัดเจนแล้วว่าถ้าจะคุยกับเราหรือว่าถ้าจะให้มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้น คุณต้องทําของเบสิกสียางก่อนคนกลางนู่นอยู่คนละทวีปนะครับแต่ถ้าเขามาแล้วสามารถที่จะโน้มน้าวให้ฝ่ายกัมพูชาได้ปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้ได้ถ้าอย่างนี้เราก็ถึงจะเริ่มมาเจรจากันต่อไปแสดงว่ารัฐบาลยินดีถ้าเกิดสหรัฐเขาจะมาเป็นตัวกลางยินดียัยงไงอ่ะเอาผมตอบไปตั้งมาแล้วคุณผ,ผมไม่ได้ตอบแบบที่คุณถามเลยนะครับเรามีข้อเรามีเงื่อนไขยอยู่แล้วไง ที่ผมบอกสข้อนะนะครับถ้าแต่มันมีข้อสังเกตว่าก่อนหน้านี้กัมพูชาเขาก็อยากจะยกรางวัลโนเบลให้กับประธานาธิบดีสหรัฐมันจะแบบไปเอื้อผลประโยชน์เลยกันไหมตอนนี้ตอน,นที่เามา<บ><บ>ขอผมแค่เฉพาะประโยชน์ของประเทศไทยแล้วก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วก็อธิปไตยของชาติังเรื่องอื่นใครจะได้รางวัลก็ยินดีปรีดาไปด้วยนะครับแต่ว่า สิ่งเหล่านั้นจะไม่เกี่ยวข้องว่าประเทศไทยจะต้องทําอย่างนี้เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นไม่มีแน่นอน